มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย ฝึกอ่านคำยาก บทที่ 8 โลกร้อน ตอนที่ 2 กับครูหมิวกันนะคะ ในวันนี้นอกจากที่ครูหมิวจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านคำแล้ว ก็ยังมีการ์ตูนสั้นๆ มาให้เด็กๆได้ดูเกี่ยวกับเรื่องโลกร้อนกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นนั้นเราไปฝึกอ่านกันก่อนเลยค่ะ คำที่หนึ่ง มหาสมุทร มอะมะ หออาหา สออะสะ หอมออุดอหมุด มหาสมุทร คำที่สอง รสชาติ อ่านว่า รอโอดอรส ชออาดอชาติ รสชาติ คำที่สาม สาเหตุ อ่านว่า สออาสา หอเอดอเหตุ สาเหตุ คำที่สี่ พืชพันธุ์ อ่านว่า พออือดอพืช พออะนอพันธุ์ พืชพันธุ์ คำที่ห้า ธรรมชาติ อ่านว่า ทออำทำ มอะมะ ชออาดอชาติ ธรรมชาติ คำที่หก ทลาย อ่านว่า ทออะทะ ลออายอลาย ทลาย คำที่เจ็ด ก๊าซพิษ อ่านว่า กออาดอกาดไม้ตรีก๊าซ พออิดอพิษ ก๊าซพิษ และคำที่แปด ปกติ อ่านว่า ปรโอกอปรก กออะกะ ตออิติ อ่านว่า ปกติ จากนั้นนักเรียนก็นำคำศัพท์ทั้งหมดมาคัดลายมือลงในสมุดให้สวยงามพร้อมกับตกแต่งตามใจชอบได้เลยค่ะ และก่อนจะจากกันครูหมิวก็มีการ์ตูนสั้นๆมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ เรามารู้จักกับภาวะโลกร้อนและรับมือช่วยกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลย
ตอนถุงผ้าลดโลกร้อน สวัสดีเพื่อนๆตันตันตันปังปอนมีอะไรมาอวดด้วย นี่ไงสวยมาก
ฮะ พ่อตายเราวาดให้ใช่หรือเปล่าอะฮะ
ใช่แล้ว ปังปอนจะเอาไปจ่ายตลาดกับคุณแม่นะ
อ้าว แล้วจะเอาถุงไปทำไมล่ะ
อ๋อนั่นน่ะสิปอนน่ะไม่รู้เรื่องเลยเหรอว่าแม่ค้าเขามีถุงพลาสติกให้อยู่เลี้ยวอ่ะฮะ
คุณแม่บอกว่าใช้ถุงพลาสติกน่ะทำให้โลกร้อนมากๆเลยนะ
โลกร้อนเหรอ
โอ้ยโลกร้อนเหรอ
แล้วถ้าเรานำถุงพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วไปเผาทำลาย ก็จะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก ซึ่งทำให้โลกร้อนขึ้นยังไงล่ะ
เฮ้ยน่ากลัวจังเล
เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ย
เอ้าคุยอะไรกันอยู่เหรอ
ฮะ
เอ้าหมูปิ้งไทซอนซื้อมาฝากน่ะ
แล้วทำไมใส่ถุงพลาสติกมาไทสันน่ะฮะ
ไม่รู้เหรอว่ามันทำให้โลกร้อนน่ะ ฮะ
หืมโลกร้อนเหรอ อะไรกันไทซอนผิดตรงไหนเนี่ย แค่ซื้อหมูปิ้งมาฝากเนี่ยนะเออ
เพื่อนๆครับ เปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าเพื่อช่วยลดความร้อนให้กับโลกของเรานะครับ